สวัสดีครับลูกค้านะครับวันนี้ก็มาพบกับทางปอมนะครับจากช่อง PeakHD Player กันอีกแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้เรามีตัว ZIDOO นะครับถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับตัว สาม รุ่นนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวรุ่น ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับตัว ZIDOO แซด สิบ Pro นะครับแล้วก็ตัว ZIDOO แซด หนึ่งพัน Pro ครับผม ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อแตกต่างกันนะครับในคลิปนี้เลย สำหรับ สาม รุ่นนี้ ใช้ Realtek นะครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้า ชิปเซ็ตตัวเดียวกัน ตัวแรมนะครับเป็นแรมสองกิกเหมือนกันทั้ง สาม เครื่องเลยนะครับแต่ว่า สิ่งที่แตกต่างนะครับของตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ กับรุ่นพี่ของเขานะครับก็คือ แซด สิบ Pro หรือว่า แซด หนึ่งพัน Pro ก็คือว่าตัว แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยจะให้ storage นะครับมาที่ สิบหกกิกแต่ถ้าเป็นตัว แซด สิบ Pro แล้วก็ แซด หนึ่งพัน Pro นะครับจะให้ storage มาถึงที่ สามสิบสองกิกนั่นเองนะครับ ถัดไปในเรื่องที่สองนะครับในเรื่องของรูปร่างและก็ลักษณะของเครื่องนะครับ ตัว ZIDOO นะครับของตัว แซด เก้า เอส นะครับ ของ แซด สิบ Pro นะครับแล้วก็ตัว แซด หนึ่งพัน Pro นะครับต้องแจ้งเลยว่าขนาดเนี่ยแตกต่างกันนะครับอย่างชัดเจนก็คือว่าตัว แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยจะขนาดเล็กที่สุดนะครับ แซด สิบ Pro ก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ แซด หนึ่งพัน Pro ก็จะใหญ่มากที่สุดนะครับใน สาม รุ่นนี้ ในเรื่องของข้อแตกต่างข้อที่สามนะครับก็คือว่าในเรื่องของการเสียบฮาร์ดดิสก์ ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยของตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับจะเสียบได้ทั้ง external และ internal ครับแต่ว่า internal ของตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นลักษณะของ internal แบบนี้นะครับที่ที่ทางร้านเนี่ยได้พูดถึงนะครับจะเป็นแบบของเสียบในคอมเนี่ยแหละครับ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังมีนิยมเล่นกันอยู่แต่ว่าตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยจะเสียบแล้ววางไว้ข้างนอกเครื่องนะครับเพราะว่าลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ย เครื่องมันจะเล็กนะครับ มันไม่สามารถที่จะเสียบแล้วเอาเข้าไปในเครื่องได้เลย แต่ว่ามันสามารถที่จะเสียบด้วย SATA with Power เนี่ย สายเนี้ยเขาจะมีให้ในกล่องนะครับ ลูกค้าเสียบแล้วก็วางไว้ด้านนอกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว ZIDOO ตัว Z สิบ Pro นะครับ Z สิบ Pro และ Z พัน Pro จะ ต้องเสียบ แบบ ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ คือ เขาก็ทำมาให้แบบเสียบด้านนอกได้ครับ แต่เขาก็ทำความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยการเสียบไว้ในเครื่องได้ครับ มันก็จะช่วย save ในเรื่องของฮาร์ดดิสก์เรานะครับ ไม่ให้กระตกกระแทกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสวยงามด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องมาเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ย มาวางไว้ด้านนอกนะครับ ใส่ไว้ด้านในเครื่องเลยนะครับ ซึ่งตัว Z สิบ Pro แล้วก็ Z พัน Pro เขาจะทำได้นะครับ ในเรื่องของฮาร์ดดิสก์เนี่ย อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว Display แอล อี ดี หน้าเครื่องนะครับ ตัว แอล อี ดี หน้าเครื่องของตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับ จะเป็น แอล อี ดี แบบขนาดเล็กนะฮะ แสดงสถานะเนี่ยครบถ้วนดีแต่ว่าจะเล็กหน่อยนะครับ ตัว แซด สิบ Pro จะใหญ่ขึ้นและ แซด พัน Pro ก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับ แล้วก็ตัว แซด พัน Pro เนี่ยจะมีปุ่ม power นะครับ กดอยู่ตรงหน้าเครื่องตรงกลางเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นทั้ง แซด เก้า เอ็กซ์ และ แซด สิบ Pro นะครับ ปุ่ม power สวิตช์เปิดปิด on off เนี่ยจะไปอยู่ที่หลังเครื่องนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ จะเป็นในเรื่องของเสาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัว แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นเสาแบบ built in ติดมาเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับลูกค้า มันไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว แซด สิบ Pro นะครับ มันสามารถที่จะถอดได้นะครับ สามารถที่จะหมุนออกไปได้ แล้วก็เสียบ โดยหาพวกอ่า Wi-Fi antenna นะครับ หรือว่าเสาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ที่ใหญ่และสูงขึ้นนะครับ มาเสียบเพิ่มศักยภาพได้ ในขณะเดียวกัน ตัว แซด พัน นะครับ ทาง ZIDOO เขาออกแบบมาให้เป็นลักษณะที่แบบไม่มีเสาครับ ไม่มีเสาแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะรับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับ การทำของ ZIDOO ตัว แซด พัน Pro ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของสายแพรนะครับ ออกไปทางด้าน ซ้ายและขวาของเครื่องนะครับ ติดอยู่ตรงด้านข้างของเครื่องแต่อยู่ภายในนะครับ มันสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าใช้ Wi-Fi นะครับ ได้ทั้งคลื่น สองจุดสี่ และ ห้าจี เหมือนกันนะครับ ทั้งสามเครื่อง แล้วก็เรื่องของการรับสัญญาณก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย แต่ว่าเพื่อความสวยงามนะครับ ทางตัว แซด พัน เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำเสา Wi-Fi เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเป็น built-in อยู่ติดข้างในเลยนะครับ รับสัญญาณได้ดีเหมือนกัน สำหรับบางท่านที่จะเอาไปต่อ หรือไปวางอยู่บนชุดเครื่องเสียงพวก เอ วี อาร์ อะไรเงี้ยครับ หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มันแบบว่า หรือว่าพื้นที่ที่มันจำกัดนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ตัว แซด พัน เนี่ยไปวาง แล้วก็ดูพรีเมียมและไม่เกะกะนะครับ ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ต้องแจ้งเลยว่าตัว แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัว แซด สิบ Pro นะครับ และ แซด พัน Pro เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ตัว แซด เก้า เอ็กซ์ กับ แซด สิบ Pro เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า แซด สิบ Pro เนี่ยเขาจะมีตัวพอร์ตนะครับที่เป็น เอ วี นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัวพอร์ต Coax เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ถามว่าตัว แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยมีไหมมีแต่ว่าเป็นลักษณะพอร์ตเดียวและต้องไปหาซื้อสายแบบว่ากระจายพอร์ตเพิ่มซึ่งก็อาจจะมีความยุ่งยากกับลูกค้าบางท่านอยู่แต่ถ้าเป็นตัว ZIDOO แซด สิบ Pro เนี่ยพอร์ตเขาจะกระจายให้เราพร้อมเลยนะครับก็คือพอร์ต เอ วี นะครับสามสี่นะครับเราก็จะเป็นพอร์ต coax นั่นเอง รวมไปถึงตัว แซด พัน ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ทำไว้ให้อย่างดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในเรื่องนี้ทั้งตัว แซด พัน แล้วก็ แซด สิบ Pro ตัว แซด เก้า เอ็กซ์ ก็อาจจะต้องไปหาซื้อสายแปลงมาเพิ่มนะครับลูกค้า สำหรับในเรื่องของระบบ แลน Wi-Fi เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งสามรุ่นนะครับก็คือใช้ แลน ที่เป็นแบบกิกะบิตและ Wi-Fi ก็คือรองรับได้ทั้ง สองจุดสี่ และ ห้าจี ในเรื่องของ เมนูนะครับต่อไปเราพูดถึงเมนูแล้วกันเมนูเครื่องเล่นของ แซด เก้า เอ็กซ์ และก็ แซด สิบ Pro มีความคล้ายคลึงกันหรือต้องบอกเลยว่าเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัว แซด พัน Pro นะครับเขาจะมี modify นะครับตรงหน้าแรกเนี่ยที่แตกต่างจาก รุ่นน้องของเขานะครับก็คือตัว แซด พัน Pro จะเป็นลักษณะของเฟิร์มแวร์อีกแบบหนึ่งนะครับตรงด้านหน้าจะเป็นลักษณะที่แบบดูพรีเมียมเรียบหรูขึ้นนะครับสำหรับตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้ นะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่าง ง่ายๆเลยนะฮะต่อไปนะครับก็พูดถึงตัว power supply ของตัวเครื่องกันนะครับว่า ตัว แซด พัน Pro แล้วก็ แซด สิบ Pro นะครับ แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยเป็นยังไง ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย นะครับหัวใจสำคัญเลยของตัวเครื่องตัว แซด พัน Pro นั่นเองนะครับที่ แตกต่างกว่ารุ่นน้องนะครับก็คือตัว แซด เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ แซด สิบ Pro นะครับตัว แซด พัน Pro จะมี power supply นะครับอยู่ในเครื่องนะครับซึ่ง power supply ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทาง ZIDOO เนี่ย modify ขึ้นมาเป็นพิเศษช่วยในเรื่องของการกรองลดทอนพวกสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับให้ภาพและเสียงเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมี power supply อยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว แซด เก้า เอ็กซ์ และ แซด สิบ Pro เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวอะแดปเตอร์นะครับแบบนี้ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์แบบสไตล์แบบโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว แซด พัน Pro เนี่ยเขาจะเป็น power supply ข้างในแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นสาย power แบบสาย เอ ซี ซึ่งสาย power เอ ซี แบบนี้เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะไป modify เพิ่มหรือไปซื้อสาย เอ ซี แบบราคาหลากหลายพันเพื่อ ช่วยในเรื่องของคุณภาพภาพและเสียงต่อไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว แซด เก้า เอ็กซ์ แซด สิบ Pro ลูกค้าไม่มีนะครับมันจะไม่มีเรื่องของสาย เอ ซี อยู่แล้วเพราะว่ามันใช้เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัว รีโมทกันนะครับที่ร้านเอารีโมทมาให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับตัว แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับจะเป็นรีโมทนี้นะครับซึ่งเป็นรีโมทเดิมแบบเก่าเลยนะครับของตัว แซด เก้า ตัว S นะครับแล้วก็ตัว แซด เก้า เอ็กซ์ ตัวนี้กับตัว ZIDOO แซด สิบ Pro นะครับใช้รีโมทตัวนี้ครับผมแต่ถ้าเป็น ตัว ZIDOO แซด พัน Pro นะครับจะเป็นรีโมทตัวนี้ครับอ่าก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับรีโมทตัวนี้ดีกว่ายังไงนะครับรีโมทตัวนี้เป็นระบบบลูทูธครับ ข้อดีของรีโมทระบบบลูทูธก็คือ ถ้าเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์หรืออะไรบางอย่างที่บังหน้าเครื่องเนี่ย แม้ว่ารีโมทเนี่ยจะหันไปทางทิศซ้ายหรือขวาขึ้นหรือลงนะครับตัวที่เป็นรีโมทบลูทูธสามารถที่จะทะลุทะลวงได้และสามารถที่จะออกคำสั่งหรือว่ากดเมนูต่างๆเนี่ย ของเครื่อง ZIDOO แซด พัน Pro เนี่ยได้เลยนะครับแม้ว่าเราจะเก็บ ZIDOO แซด พัน Pro เนี่ยไว้ในตู้นะครับแล้วก็ปิดสนิทนะครับแต่ว่าสัญญาณบลูทูธก็สามารถที่จะแทรกเข้าไปเพื่อควบคุมสัญญาณได้สำหรับบางท่านที่มีเขาเรียกว่าตู้เก็บนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ กับ แซด สิบ Pro เนี่ยเขาจะเป็นรีโมทแบบ ไอ อาร์ รีโมทนะครับก็คือเป็นลักษณะของตัวอินฟราเรดนะครับซึ่งถ้ามันมีอะไรขวางเขาเรียกว่าขวางการกดของรีโมทเช่นลักษณะของเราแค่เอามือไปบังนะครับเอามือไปบังปุ๊บแค่นี้นะครับก็ไปสามารถที่จะกดได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของตัว แซด พัน Pro ที่เขาเพิ่มมาให้นะครับในเรื่องของรีโมทนะครับก็ต่างกันนะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อนะครับก็ ต้องบอกเลยว่าตามค่าตัวจริงๆครับคุณภาพของสินค้าเนี่ยก็จะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ แซด เก้า เอ็กซ์ แซด สิบ Pro แซด พัน Pro นะครับก็ แล้วแต่ว่าท่านนะครับจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับก็วันนี้ที่ร้านก็เอามาให้ดูทั้งสามรุ่นเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ทางร้านจะพูดนะครับก็ในเรื่องของตัวระบายความร้อนนะฮะ ตัว ZIDOO เนี่ย ลูกค้าจะเห็นเลยว่า แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะระบายความร้อนด้วย ตัวแผงระบายความร้อนใต้เครื่องนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของการใช้ heat sink นะครับในการระบายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของตัว ZIDOO นะครับตัว แซด สิบ Pro นะครับจะเป็นพัดลมนะครับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีตัว แซด พัน Pro ด้วยนะครับที่เป็นพัดลมนะครับข้อดีของเครื่องนะครับที่เป็นแบบพัดลมนะครับในการระบายความร้อนก็คือ จะลดอุณหภูมินะครับในเรื่องของบอร์ดภายในแล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ที่เสียบข้างในด้วยนะครับก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อดีของเขาไปนะครับว่าการที่มีพัดลมก็จะช่วยยืดอายุนะครับความร้อนของเครื่องนะครับก็ถ้าเราเอามือสัมผัสเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเย็นนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว แซด เก้า เอ็กซ์ เนี่ยตรงนี้จะอุ่นเลยเป็นในเรื่องของข้อแตกต่างนะครับของสามรุ่นนี้นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แต่เหนืออื่นใดนะครับทางร้านมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคิดค้นมาเป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานร่วมกับตัว ZIDOO เนี่ยให้คุณภาพภาพและเสียงดีขึ้นนะครับเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ บี นะครับ รองรับ สี่ เค แล้วก็เสียง ดี ที เอส เอ็กซ์ แล้วก็ Dolby Atmos ก็รองรับได้กับสายเส้นนี้นะครับก็แถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อที่ PeakHD หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะทางร้านก็ต้องขอ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้านะครับต้องการซื้อสินค้าที่มีประกันดีๆนะครับแล้วก็เป็นประกันที่เพิ่มเติมนะครับเป็น หนึ่ง ปี สาม เดือนนะครับ มาจากบริษัท PeakHD Media เนี่ยโดยตรงโดยที่เป็นผู้แทนนำเข้าโดยตรงและมีใบอนุญาตกสทช.ครบทุกรุ่นนะครับย้ำอีกทีครบทุกรุ่นนะครับบางบริษัทบางร้านเนี่ยเขาก็จะอ้างตัวว่ามีกสทช.เหมือนกันแต่เขาไม่ได้มีครบใบทุกรุ่นนะข้อเสียคืออะไรนะครับลูกค้าข้อเสียก็คือว่าหนึ่งคือสินค้าเนี่ยไม่ได้เอาถูกเข้ามาอย่างถูกกฎหมายสองนะครับเมื่อไม่ได้ถูกเข้ามาถูกกฎหมายนะครับมันเป็นเครื่องหิ้วครับลูกค้าการที่เป็นเครื่องหิ้วก็คือลักษณะก็คือว่าเนื่องจากไม่ได้เสียภาษีอย่างถูกต้องครับในเรื่องของการรับประกันนะครับในเรื่องของหลังการขายหรือแม้แต่ในเรื่องของอ่าการสนับสนุนสินค้าที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าไม่ถูกต้องเลยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ดีแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าอยากอุดหนุนสินค้าแล้วกันนะครับให้ถูกต้องถูกกฎหมายเนี่ยก็อยากแนะนำให้มาอุดหนุนทางบริษัท PeakHD Media นะครับเพราะว่าเราเข้ามาอย่างจริงๆแล้วเป็นตัวแทนที่แต่งตั้งและเป็น Premium Seller มาถึงสามปีแล้วนะครับจริงๆเนี่ยเราเปิด เอช ดี Player มาหลายปีแล้วครับเขาเรียกว่า แปดถึงสิบ ปีแล้วแต่ว่า ZIDOO เนี่ยเขาเพิ่งมาทำตลาดมาเนี่ยเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ สามสี่ ปีที่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้ทาง PeakHD เนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับอย่างถูกต้องแล้วมีใบ certificate รับรองนะครับในทุกๆปีเลยว่าเราเป็นผู้นำเข้าอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ได้เอาเครื่องที่ย้อมแมวหรือใดๆนะครับมาจำหน่ายลูกค้าเลยฉะนั้นก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่าซื้อสินค้าที่ PeakHD หนึ่งนะครับการรับประกันดีกว่าสองนะครับในเรื่องของการซ่อมนะครับการแก้ไขเครื่องนะครับก็จะต้องทำได้ดีกว่านะครับผมโดยที่สังเกตนะครับได้จากตัว วอย นะครับหรือว่าตัว วอย รับประกันนะครับหรือว่าลงทะเบียนรับประกันนั่นเองนะครับซึ่งก็จะช่วยให้ทางร้านเนี่ยหรือว่าทางบริษัทเนี่ยสามารถที่จะรับทราบได้ว่าสินค้าของลูกค้าซื้อไปเมื่อไหร่นะครับรับประกันไปได้อย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์โดยที่ลูกค้าจะไม่ขาดตกของตัวปีรับประกันเลยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับลูกค้าก็คือให้เช็คตัววอยรับประกันตรงใต้เครื่องด้วยนะครับ นะครับว่า เป็นของทาง PeakHD หรือไม่นะครับก็ดูที่ใต้เครื่องนี้ได้เลยอย่างไรก็วันนี้ก็ทาง PeakHD นะครับขอลาไปก่อนคิดว่าลูกค้าน่าจะได้ความรู้นะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบทั้งสามตัวเนี่ยอย่างครบถ้วนนะครับวันนี้สวัสดีครับ